สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมา พามาไม่ได้มารีวิวหรอกแค่จะมาพามาดูบ้านของผมจะ เป็นบ้านที่ รอการปรับปรุง อัปเดตของผมเอง คือไม่มีการอัปเดตหรือสร้างอะไรใหม่ๆเลยนะครับ ก็มาดูกันว่าพอใช้ได้หรือเปล่า มาดูบ้านนี่ครับเป็นบ้าน สไตล์ กากๆครับเป็นบ้านบนต้นไม้ สำหรับภาพนี้ก็เป็น มอสแถงและเงาจาก กลุ่ม Facebook ครับ กลุ่มใน Facebook มาครับ PE Thailand ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ผมก็ได้มาครับ ส่วนแมปนี้ก็ นี่ครับ ก็เป็นแมปของฝรั่งนะครับคือผมโหลดมา ผมก็มาปรับแต่ง ก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรครับ ปรับแต่งใส่บ้านตรงนั้นใส่บ้านตรงนี้นะครับ มาปรับแต่งนิดนึง และนี่ครับ ผมก็จะเดี๋ยวนะรอการอัปเดตที่ผมว่า นี่ครับ สร้างเป็น แปลงผักหรือ ทุ่งนานี้ครับ คือยังรอการอัปเดตอยู่ยังเสร็จครับ นี่พวกนี้โกง นี่ครับกับโปรแกรม MCPE อะไรนี่แหละจำไม่ได้ หาโหลดใน Play Store นะครับสำหรับโปรแกรมโกง เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ minimap นี่ครับตัวนี้คือ minimap นี่เปิด มาแล้วครับ minimap นะครับรอให้มันโหลดแป๊บ จะได้จำ ที่ตัวเองได้ อาจจะไปสำรวจ ผมก็ใช้เวลาปรับปรุง ค่อนข้างเอาไป ค่อนข้างนานอยู่พอสมควรครับ นี่ครับ ที่ตกปลา เป็นที่ตกปลา แล้วก็อัปเดตแล้วคืนนี้แหละถ้าว่างๆผมจะนั่งทำ เอาเป็นฟาร์มไก่สักฟาร์มฟาร์มหมูสักฟาร์ม จะทำให้ใต้ดินมันถึง ไม่เสียคุณภาพ ต้องการให้มี ที่ว่างมากๆครับ เพื่อทำเป็นแปลงผัก ส่วนพวกฟาร์มสัตว์อะทำด้านบน เอาทำเป็นมันแหลกๆว่ะ แป๊บแป๊บ มัน minimap เหรอ ปิดเลยปิดปิดแหลก ปิดปิดเลย เออเขายังชั่ว มันแหลกครับ อันนี้ก็จะทำ แล้วกับ ห้องโถงทำไว้ในนี้ เข้าไป ใครอยากได้ก็ กดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ ผมจะมีปรับปรุงนะ อาจดีถ้าใครมีใครของก็จะแจกครับ ถ้าใครอยากได้นะ คงไม่มีใครอยากได้หรอก ผมว่า นี่เป็นของเล็กๆทำขึ้นมา ค่อนข้างกากอยู่ แต่ถ้าสวยผมว่าสวยเพราะภาพนี่แหละทำให้ ชีวิตชีวามากขึ้น บ้านของบ้านกากบ้านต้นไม้ คงเป็นอวตารมั้ง ถ้าว่าผมก็จะอัพคลิปตลอดนะครับ กลัวว่าจะ ไม่มีคนดูสิ เป็นบ้านที่ กากๆครับ ข้างใน ก็ ไม่ขอรีวิวครับข้างใน ผมว่าอยากได้ก็กดไลค์กด subscribe กันเยอะครับ แล้วขอมาใต้โพสต์ครับเดี๋ยวผมจะแจกเอง ผมจะแจกเป็นแมปครับ หรือจะเอาแบบปรับปรุงหรือที่ผมสร้างขึ้นใหม่หรือจะเอาแบบที่มันมาอย่างนี้เลยครับแบบต้นฉบับ นะครับวันนี้ว่า ขอจบคลิปเพียง แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ